สวัสดีค่ะ Tanitina มาแล้ว วันนี้นะคะมาด้วยบรรยากาศแบบสดใสมาก ตอนนี้เป็น summer เข้าสู่ summer ของสเปนแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบดอกไม้สีสวยๆ แล้วก็วิวสวยๆ ข้างหลังนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หญิงจะมาพูดเกี่ยวกับการแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนนะคะ ซึ่งมีน้อง followers ใน Instagram นะคะ ขอมานะ ก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Instagram อะไรนะคะ ก็ Tanitina Channel นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้เนาะ จะได้ไปติดตามกันได้ทุกๆช่องทางนะคะ โอเค ก็เวลาเราพูดหน้าชั้นเรียนใช่ไหมเราก็จะแนะนำชื่อใช่ไหมคะ อายุแล้วก็มาจากที่ไหน แล้วก็เรียนอะไรอยู่ วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะทีนี้แนะนำชื่อนะคะ ก็อย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าพูดอีกนะคะ จะได้จำกันได้นะคะ ก็แนะนำชื่อเลยนะคะ me llamo แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะ me llamo ธนวัน ฉันชื่อธนวัน ต่อไปฉันอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ tengo tengo นะคะ อายุเท่าไหร่ดีอะสมมุติว่า 25 แล้วกันนะคะ <laughs> Tengo 25 años นะคะ años แปลว่า ปีนะคะ แล้วก็ตัวเลขเนี่ย เดี๋ยวหญิงจะทำคลิป เฉพาะตัวเลขแยกต่างหากละกันนะคะ ก็เอาไว้แนะนำอายุของเรานะคะ ต่อไปนะคะ อาจจะบอกว่าฉันมาจากที่ไหนเนาะ ก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้มีให้อีกประโยคนึงด้วยนะคะ เป็นตัวอย่างฉันมาจากที่ไหนก็ soy de สมมุติว่าฉันมาจากบาร์เซโลนาก็ได้นะคะ soy de Barcelona soy de Barcelona ฉันมาจากบาร์เซโลนา หรือจะบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่บาร์เซโลนานะคะ ก็ vivo ใช้คำว่า vivo en นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองนะคะ สมมติว่าฉันอาศัยอยู่ที่เมืองบาร์เซโลนา vivo en Barcelona นะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองบาร์เซโลนา จะบอกว่าฉันเรียนมหาลัยจุดๆๆนะคะ พูดว่ายังไงนะคะ Yo ahora estudio en la universidad แล้วตามด้วยชื่อมหาวิทยาลัยค่ะ หรือจะบอกว่าฉันเรียนอยู่สถาบันนี้นะจุดๆนะคะ ก็อาจจะพูดสลับประโยคนิดนึงนะคะ ก็ได้ ahora yo แล้วก็ตามด้วยชื่อสถาบันนะคะ ahora yo el instituto แล้วก็ตามด้วยชื่อสถาบันค่ะ หรือว่าเป็นโรงเรียนนะคะ เราจะไม่พูด ahora ก็ได้ เราจะใช้คำว่า yo estudio el Colegio นะคะ Colegio ก็คือโรงเรียนนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็คำศัพท์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หญิงพูดรวดเดียวเลยนะคะ แล้วก็ลองเอาไปใช้แนะนำตัวหน้าชั้นกันดูนะคะ เริ่มเลย Me llamo Tanawan. Tengo 25 años. Vivo en Barcelona. Yo ahora estudio en la Universidad ศิลปากร ทำได้กันไหมคะ ได้แน่นอนเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ การแนะนำตัวเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ หรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรพูดเกี่ยวกับภาษาสเปนอย่างนี้อย่างนี้ว่าอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็จะทำคลิปนะคะ อธิบายให้ฟังแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด love กดไลค์นะคะ กด Subscribe อะไรก็แล้วแต่นะคะ ในทุกๆช่องทางเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไม่ลาดีกว่า พาดูวิวนิดนึงนะคะ ก็หญิงอยู่บนดาดฟ้า นี่ วิวสวยมากๆนะคะ แล้วก็อากาศดีมากด้วยนี่ ให้ดูวิวภูเขา นะคะ ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Tanitina ค่ะ สวัสดีค่ะ Adiós.